วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารที่คุณคาดไม่ถึงว่ามีราคาแพงครับ ว่ากันว่าเจ้าเมนูนี้เนี่ยราคาพุ่งสูงขึ้นไปถึง 7 หลักทีเดียวครับ ร้านยำหลักพัน โอมากาเสะหลักหมื่นคาเวียร์กิโลละ160,000ก็ยังไม่ว้าวเท่าเมนูนี้ครับ และเมนูที่ว่านั้นก็คือ หมูกระทะครับ เมนูแรกในวันนี้ครับ Streptococcus suis grilled pork เนื้อหมูธรรมดาที่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามูลค่าของมันนั้นสูงแค่ไหน ด้วยการกินอาหารท่ามกลางแสง warm light ที่ไม่รู้ว่าหมูจะสุกหรือไม่ ในสมรภูมิรบที่แย่งชิงด้วยความรวดเร็วกันแบบวินาทีต่อวินาที
It's the one and only D-O Double G.
แต่ถ้าหากคุณพลาดเจ้าเนื้อหมูชิ้นนี้แล้วนะครับ ยังมีวิธีการง่ายๆ ที่จะได้เจ้า Streptococcus suis เข้าไปในร่างกาย โดยการใช้ตะเกียบที่คีบหมูดิบๆนั่นแหละแล้วไปคีบหมูสุกแล้วก็เอาเข้าปาก เท่านี้คุณก็จะได้เจ้าเชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสที่ทำให้คุณเป็นโรคไข้หูดับได้นั่นเองครับ
เฮ้ย สุกแล้วเหรอ สุกแล้วเหรอ อะไรนะ สุกแล้วเหรอ อะไรนะ สุกแล้วเหรอ
สำหรับเมนูแรกครับ เนื้อหมูราคา 5 บาท ค่ารักษาไข้หูดับ 850,000 บาท รวมกันแล้วเนี่ยก็จะเป็น 855,000 บาทครับ สำหรับจานนี้ครับมีชื่อว่า Contaminant Tenderloin เนื้อสันในหมูสีแดงสุดนุ่ม ราวกับโอโทโร่ของปลาทูน่านั่นเลยครับ วิธีการเลือกนะครับ ให้เลือกเนื้อที่มีสีแดงกำๆแห้งเหมือน dry age มาเป็นเวลานาน รสชาติของการชิมเจ้านี้เข้าไปนะครับ หลังจากหมดไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังทิ้งความอร่อยเอาไว้ในปาก แต่ไม่เพียงรสชาติเท่านั้นครับเขายังมีสารตกค้างอย่างสารเร่งเนื้อแดง beta agonist และสารบอแรกจึงทำให้เกิดอาการไตวายได้ด้วยครับสำหรับเมนูนี้นั้น เนื้อ tenderloin 1 ขีดราคา 12 บาท ราคาฟอกไตต่อครั้งอยู่ที่ 2,000 บาท และราคาผ่าตัดเปลี่ยนไตอยู่ที่ 250,000 บาทเลยทีเดียว เมนูนี้ครับมีชื่อว่า charcoal burn bacon ครับ เคล็ดลับของเมนูนี้เนี่ยความอร่อยครับ อยู่ที่การย่างให้นานครับ สังเกตได้จากสีของเนื้อฮะ ยิ่งเข้มมันก็จะเกิดความ crunchy ถ้าเกิดว่าเข้มไปจนถึงสีดำเลยเนี่ย ก็จะยิ่งกรุบกรอบอร่อย ซึ่งเป็นสาเหตุของ colon cancer หรือว่ามะเร็งลำไส้ครับ เมนูเบคอนนี้นะครับ 1 ขีดเนี่ยมีราคาอยู่ที่ 67 บาท แต่ถ้าเป็นเมนู charcoal burn bacon ก็จะพุ่งขึ้นไปถึง 100,000 บาท บวกค่ารักษามะเร็งลำไส้เข้าไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือเมนูที่เป็น highlight of the night ชื่อว่า The Precious of Disease ครับ นี่คือเมนูสุดยอดของการกินหมูกระทะที่จะต้องประคบประหงม ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งกระทะมาราวกับเป็นสมบัติอันล้ำค่าในการกินหมูกระทะทีเดียวครับ เริ่มต้นจากเทคนิคพิเศษแรกครับ Cancer Waterfall ครับ สิ่งนี้ก็คือการนำน้ำซุปราดไหลผ่านรอยย่างเกรียมของหมูพาเอาสารไนโตรซามีน อะคริลามายอะฟลาท็อกซินทั้ง 3 อย่าง เพื่อให้เกิดสีเหลืองที่ดีที่สุด เมื่อน้ำมันของหมูหยดลงไปถึงเตาถ่านเนี่ย เราก็จะได้ของแถมเป็นควัน PAH และ VOC นะครับ ติดไปตามเสื้อผ้า แล้วก็ซึมไปที่ผิวหนังกำพร้า ลงไปสู่ผิวหนังแท้สะสมจนก่อให้เกิดเป็นโรคมะเร็งครับ และนอกจากนี้ครับ เมนูของเราเนี่ยยังเสิร์ฟมาพร้อมไฮไลท์สำคัญครับ มันหมูที่ชุ่มฉ่ำแล้วก็ไหม้เกรียมนะฮะ สัมผัสของมันเนี่ยจะมีทั้งความกรอบนอก นุ่มใน แล้วก็ชุ่มฉ่ำไปทั่วทั้งปากเลยครับ แค่จานนี้จานเดียวนะครับ เราก็ได้รับมะเร็งไปถึง 4 ชนิดด้วยกันนะครับ ได้แก่ pancreatic cancer นะครับ esophageal cancer colon cancer และ stomach cancer ยังไม่พอฮะ เมนูนี้ยังอุดมไปด้วยไขมันคอเลสเตอรอลทำให้เกิดโรคหัวใจ และยังมีไขมันพอกตับ ถ้าเกิดตับแข็งขึ้นมาเนี่ยก็โดนไปอีกคิดดูสิครับ มันหมูเนี่ยน่าจะประมาณ 5 บาทมั้ง ส่วนน้ำซุปเนี่ยก็ฟรี แต่พอรวมมูลค่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มื้อนี้เนี่ยครับก็จะรวมเป็น2,200,000กับอีก5 บาทครับ เป็นเมนูปิดท้ายของคอร์สสุดยอดหมูกระทะของเราในวันนี้จริง ๆ ครับ
Hallelujah, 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 hallelujah.
รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปอย่างที่คิดไว้นะครับ ซึ่งมื้อนี้